น้องเอวาจะแจกฟรีค่ะ
โอ
ว้า
้
ว
โอ้อยากชิมของพี่วอยนี่เองเขามีอีกหนึ่งชิ้น
อ๋อ อ่านี่ของวิโต้ก็มีไหนของวิโต้ก็มีเหมือนกันด้วยเลย
ตอนนี้อยู่กับช่อง
ไว้
VoiceVa
วาแฟมิลี่
Family
จ๊ะเอ๋ว้าววันนี้น้องเอวามากับน้องหมีค่ะ เอ้าแล้วพี่โตพี่เค้กพี่วอยหายไปไหนเนี่ย
จ๊ะเอ๋ อยู่นี่เองอะไรอ่ะ
ค่ะ
ว้าวอะไรเนี่ย
ว้าวอะไรเนี่ย
มันคือขนมสุ่มค่ะ
ขนมสุ่มเหรอคะ
ลองตัดกันเลยไหม
โอเค
ตัด
ค่ะ
ลองตัดกันเลยครับ
เลย
นี่ตัดแล้ว
จะได้กินขนมอะไร มามา
มีหรือเปล่าสาหร่าย
อีกถุงเลยละกัน
ว้าว
ขอใกล้ๆหน่อยครับ อ่ะแล้วมาแกะถุงของวิโต้กับไว้มั้งนะครับ
ช่วยจับนะครับ
เอาช่วยจับหน่อย
โจตัดอะไรอ่ะ
อ่า
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สองสาม
สามว้าวแล้ว
โอ้โหจะกินหมดไหมเนี่ย
โอ้มีอะไรบ้างอ่ะ
เอางี้ไหมโต้ว่าเราให้ทุกคนปิดตาแล้วก็สุ่มหยิบเลยแล้วกันเอาคนละกี่ชิ้นดี
ห้า
เอาคนละห้าชิ้นก็ได้โอเคเริ่มจากใครก่อนดี
พี่เค้กก่อนก็ได้หลับตาเลยนะ
อ่ะพี่เค้กปิดตาตัวเองปิดตาตัวเองด้วย
ไม่ไม่มองอันนี้ไม่ไม่ได้ขี้โกงด้วย
อ่ะหลับมาเลยห้าชิ้นนับด้วยนะ หนึ่งอ่ะ อ่ะสอง
สอง
อ่ะสาม
สาม
อ่ะสี
สี่ ห้า
ห้าตาน้องเอวาหยิบมั้งอ่ะคนก่อนคนก่อนคนก่อน
น้องเอวา
หก
ไอ้น้องเอวา
เออเลยนี่นะชิ้นนี้นะ
ห้าชิ้นอ่ะหนึ่ง สองมีอีกไหม
อะไรอะ
สองสอง สาม
สา ม
อุ้ย
สี่
สี่
อย่างนี้
ห้า
ห้า
โอเค
นี่ของ
ต่อไปพี่ไว้บ้างเอาปิด
เอ้
เอาพี่ไว้
ตา
ย
จะปิดตาเองเลยไม่ต้องปิดให้
อ่า
มีเอง
เอาปิดเองโอเคนะหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่ ห้าลืมตาได้ครับนี่คือขนมของพี่ไว้ครับ
หมดแล้ว
ได้ห่อใหญ่สองอัน
ตัวใหญ่เลย
ไม่ต้องเอาเลยพร้อมแล้ว
พร้อมยัง โอเคพี่ต้นหยิบแล้วนะ
หยิบเลย
อ๋อไม่ใช
เอาละ
่
หนึ่งสอง
สอง สาม
สาม สี่
ห้า
ห้าโอเคขอด้วยนะ
เย
ข
้
นี่
นมรสเผ็ด
โอ้นี่เหรอเดี๋ยวเราขอเซตฉากแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเค
แต่ หรือว่าอันนี้แหละพี่คิดว่า
ของพี่เค้กค่ะ
ของน้องเอวาค่ะ
ของพี่บอยค่ะ
ของพี่โต้ครับ ว้าว
ว้าว
ว้าว พี่โตพี่โต
ครับ
เราผัดกันแกะทีละชิ้นดีไหม
คนละชิ้นเหรอก็โอเคนะจะได้ผัดกันได้รู้สึกตื่นเต้นด้วยไหม แต่ว่านะพี่โต้ว่าเด็กๆเนี่ยโต้ต้องเตรียมสิ่งนี้มาไว้ด้วยแน่ด้วยเลย
ว้าวน้ำเปล่า
เออพอดีเลยครับของพี่บอยมีดูเหมือนจะเป็นรสเผ็ด
<laughs> โอเคถือว่าเตรียมพร้อมได้ดีครับไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ อ่ะพี่เค้กก่อนแล้วกันโอเค
อ๋อนี่อุ้ยน่าอร่อยอ่ะ
อันเดียวกับพี่โตเลยไหมเนี่ย
อืม
แต่พี่โต้ด้วย
กินกินนะคะ
กลิ่นกิมจิหรือเปล่า อือหือ เหมือน
มันเครื่องเทศอ่ะ
ต่อไป
โอเคอ่ะเรามาดูน้องเอวากันเลยดีกว่าเอวาเลือกชิ้นไหนคะ
เอวา
เลขชิ้นนี้ค่ะ
ว้าวสีชมพ
แค่แกะให้
นัมเบอร์วันเวลที่ดีที่สุด
ู พี่เค้กแกะให้น้องเอวา
อุ้ย
อุ้ยมากระลอง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอ่ะให้น้องเอวาถือหน่อย
มากระลองจิ๋ว
อ่ะพี่มาถือ
ก็ลองแสนเป็น
โชว์หน่อยค่ะโชว์
ช่วยช่วยหน่อย
หน่อยไหม เป็นไงรสชาติเป็นไง
อ่ะ แม่
มันก็เปรี้ยวๆกรอบๆค่ะ
อร่อยไหม
อืมอร่อยไหมคะอ๋ออร่อยเลยดิน้องเอวาผ่าน
อร่อยอร่อย
ของพี่เค้กไม่ผ่านเลย
น้องเอวากินได้ทุกคนกินได้ครับของพี่ไว้เลือกอันไหน
อันนี้อันเผ็ดเลย
อ่าเดี๋ยวนี้โตแกะให้มา
เอกลัวเผ็ดสุดๆเลย
เฮ้ยแต่กลิ่น
มันก็เหมือนไส้นี้อ่ะ
กลิ่นน่าอร่อยนะกลิ่นหอมกลิ่นอร่อยนะ
กิน กินอร่อย
มันมีชิ้นเดียว
กลิ่นน่าอร่อย
เดี๋ยวน้ำไว้
อร่อยด้วย
โอเคโอเคเราแปลไว้ให้เลย
เดี๋ยวน้ำไว้ให้หน่อย
โอเค
อร่อยนะคะ
เป็นไงอร่อยไหมกินได้ไหม
นิดนึง
เผ็ดนิดนึงหอมกินน้ำน้ำไหม ก็ดี ก็ดี
โอ้เริ่มมาแล้วอ่ะ
โอเคครับของพี่โต้นะเอา อันนี้แล้วกันเนี่ยเหมือนน่าจะเหมือนพี่เค้กเลยไหมเหมือนไหม
เหมือน
เหมือนพี่เค้กเลยนะครับ
ข้าวโพด
ชื่อยี่ห้อนะครับฉุงเชี่ยวหวาชาชา
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวลองชิมกันดูก่อนนะครับ
กินแล้วชาลิ้น
พี่โตใช่เหรอ
อืมเหมือนมาล่าจริงไออันนี้ผ่านอันนี้ผ่านอร่อย ลำดับคิวนะครับต่อไปเราก็จะอาศัยดวงนะครับเราจะใช้วงล้อนะครับว่าใครจะได้อันดับหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับ อ่ะน้องเอวากดให้พี่โต้หน่อยใครจะได้คิวแรก
ไอ้ว่ากด
จะได้
กดให้หน่อยค่ะ
จึ๊บเอ็น
และคนที่ได้ก็คือคนแรก เอ๊ะชื่อคุณคุณ
ออโต้
อ่าพี่โต้ครับผมอ่าคนที่สองครับคือใคร
อ่า
จื้อ ชื่อเดี๋ยว
ใครอะ
คุ้นๆนะ
เอ๊ะชื่อใครเอ่ย เอ วี เอ
หนูอ่ะ
อ่าน้องเอวาคนที่สองโอเคต่อไปเหลือสองคนนะครับว่าใครจะได้เป็นคนที่สามและสี่ใครกดพี่ไว้กดเลย
สามสองหนึ่งไปปุ๊บอินไว้มือทอง
พี่เค้กแน่นอน
อินไว้
อ่า
อืม
พี่ไว้คนที่สามแล้วก็พี่เค้กคนที่สี่นะครับผมชิ้นที่สองของพี่โตนะครับอันนี้เหมือนมาม่าเลย
ลบออก กินสิอร่อย
นี่มันมีเหมือนมีผงมาให้แล้ว เหมือนเป็นเครื่องเทศของเขา
อ่าพี่ไว้ขอน้ำหน่อยครับ
อืม อร่อย มาม่าบ้านเราเลย
ต่อไปเอวา
หนูเอาห่อนี้
เอวาห่อไหนคะ
นี่ค่ะ
ห่อนี
เออ
ขอดูหน่อย
อือหือ
เหมือนเมล็ดทานตะวันอะ
ตะ อันนี้ตะกัวตระกูลถั่วอะไรหรือเปล่า
นี่กำเค็ม อร่อย
อร่อย
อร่อยเอ็มมาบอกว่าอร่อยค่ะ
คนที่สามคือใครเอ่ยยกมือขึ้น
เอลก็อร่อยนะ
ถาม
คนที่สามคือพี่ไว้นะครับไว้เลือกเลยครับ
มาม่า ไอติมถูมาม่าเผ็ดมาเลเซีย
มาม่าเหมือนพี่โตเลย อาขอกรรไกรหน่อย มันก็คือมาม่าใช่ไหมไว้มันก็คือมาม่า อ่า
ต่อไปพี่เค้กนะคะคืออะไรไม่รู้อะ เหมือนถั่วเลย
หมา
อุ้ย เฮ้ย
อืมอร่อย
น่ารัก
ไม่มีเนอะ
<laughs>
ลูกลูกตาลักติ๊ก
กรอบกรอบ
รสชาติเป็นไง
เค็มๆนิดๆปลายๆเผ็ดๆหน่อยๆจืดๆเอออะไรวะ
มันไม่ว่า
มันคือรสอะไร <laughs> ให้สุ่มหาคนแรกแล้วให้คนแรกชิมให้หมดก่อนแล้วเราค่อยสุ่มหาคนที่สองโอเคเรามาสุ่มหาคนแรกกันก่อนครับผมเอวากดเลยค่ะ
อืม
ดูซิว่ามือทองเนี่ย
จะเป็นตัวใคร
ใครจะได้
ไม่ใช่พี่ไว้
ออโต้
เอ๊ะเอ๊ะมันสีน้ำเงิน A U T O อีกแล้ว
ออโต้ค่ะ
พี่โต้ครับต้องเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน
ออโต้
ไม่เหมือนใคร
ใช่ห่อสวยมากเลยครับเหมือนคอนเน่เล็ก กลิ่นก็คือคอนเน่เล็ก
อุ๊ย
น่ารักคอนเน่จิ๋ว
เฮ้ยคนนี้จีนั่นอะไร ก็คนนี้ว่าเรา
เหมือนก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เอา
เอาจริงๆนะ หาคนที่สองที่จะมาชิมกันเลยครับ
ไอ้น่ะ
ฟังจากเสียงแล้วน่าจะเป็นเอวา พี่เค้กครับผม
ว้า
พี่เค
พี่เค้ก้
ก
พี่จะชิมอันนี้ เหมือนเอวาเลยแต่ไม่รู้มันคืออะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อยากกินข้าวซอง
มาม่า
ข้าวซอย
มาม่าแตก
ข้าวซอยหรือเปล่า
อยากลองชิมอ่ะ
มันก็คือข้าวพองอ่ะ นี่พี่เค้กนะหนึ่งสองสาม
อะไรเนี่ย เอว่า
ใครน
เอ
อืม
ะ
เอมีเอ
สีแดง
อื
พี่
ใคร
ม
บอย
พี่บอย
มาเลือกอันนี้ครับอืม เหมือนสปอนบ็อก
เอาเอไว้ชิม เอฟ เอฟ อ่ะใช่ไหม
ต่อไปนะคะเอวาคนสุดท้ายโชว์หน่อยค่ะโชว์กล้อง
ไว้ก่อนเนาะ
นี่ไง แท่งๆสีชมพูลิปสติกเหรออะไรเขาก็พูดอบกรอบที่ขายตามเซเว่น
อร่อยไหม
โอ้ อันนั้นอันนั้นเขาไม่ได้เรียก
ทานไหมคะ เออ
รอบนี้เราจะเอาน้อยออกกันนะคะ
โอ้น้อยออกออก
โอ้น้อ ย
เอา
ออก
พี่บอย
นี่ไว้ไงนี่ไว้ดำคนแรกครับโอ
เย้
โอ้น้อย
โอน้อย ออกออก
ตัวที่สองยิงชุบมา
คนที่สองมาครับ
อันยิงยาวกระเป๋ายิ่งชุบยิ่งชุบ
มันยังยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อ่ะพี่คนสุดท้าย
ไอวาชนะโอเค
คนที่สาม
อยากกินชิ้นไหนครับผม
อืม มันเหมือนเป็นแครกเกอร์
อ่าเฮ้ยกลิ่นหอม
ไหนโชว์สิ
หอมนมเฮ้ย
เฮ้ย
พี่บอย
อยากกินแล้วอยากกินแล้ว
พี่เรียนลม
เหมือนนมเลย
ขนมอะไรเพื่อนน่า ลองกินนมนมอร่อยแหละอร่อยแหละ
อ่ะ
เด็กอยากกินอ่ะ
เป็นไง
อร่อยไหม
อืมอร่อย
ให้น้องกินหน่อย
โอ้น้องอยากกิน โอ้อยากชิมของพี่บอยนี่เองเขามีอีกหนึ่งชิ้น
อ๋อ เออนี่ของพี่โต้ก็มีไหนของพี่โต้ก็มีเหมือนกันด้วยเลย
ว้าว
ต่อไปพี่โต้นะครับจับได้เหมือนกัน
เออ
พี่ตานะให้สวยนะ
มันมีสองชิ้นครับ
อร่อยไหม
อร่อยกินกับนมถ้ากินกับนมอร่อยเลย
อร่อย จะหลับตาเลือกก็ได้นะ
เอาชิ้นไหนชิ้นนี้เหรออันอะไรนะ
ข้าวข้าวคั่ว
ข้าวคั่วพี่เค้ก
เป็นยังไงนะเป็นยังไงนะ
ลองกินสิ
อืมอา
หันหน้าไปหากล้องหน่อย
อ
มันก็จะเค็มเค็มนะ
ร่อย
เค็มเค็มรสชาติผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านอยู่
ผ่านอยู่แต่พี่เค้กไม่ผ่าน จะลองชิ้นนี้
ไม่มีใครได้เลยนะชิ้นนี้
ไม่มี คนเดียว
อันเดียวในโลก
พี่โตดมจะดมเลย
ต้อง
ข้าวโอ๊ต
เป็นยังไง
กินเหมือนข้าวโอ๊ตแต่ไม่ใช่รสชาติมันเหมือนแบบ
เหลือคนละชิ้นแล้วนะครับ พี่โต้ก็จะเหลือชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวพี่โต้จะแกะเลย อ่า หนึ่งสองครับ
โอ้ย
เหมือนขนมซองห้าบาทตอนพี่โต้เด็กๆต่อไปพี่บอย
ต่อไปพี่บอย
เหมือนเฟรนช์ฟรายก่อน มันแจ็คแจ็คจิ๋ว
แจ็คจิ๋ว
ต่อไป น้องเอวาค่ะ
น้องมีชีสด้วย
โอ้
อร่อยกว่าของพี่ไว้อีก
อืม อร่อยกว่าของพี่ไว้อีก
เยี่ยม
อาจจะเป็นข้าวเกรียบกุ้งรสชีส
อืม
อย่างนี้หรือเปล่า
ใช่เลย
อ่ะต่อไปพี่เค้กนะอันนี้พี่เค้กจะเหมือนพี่ไว้
เอาไว้
รอบแรก
เอาไว้
เผ็ด
หวาน เอาเอาของพี่ไว้ใหญ่กว่า
หอมอ่ะ
อืม อร่อย
ว่าของพี่เค้กใหญ่อะ
อร่อยใช่ไหม
เค็ม
จริงๆแล้วก็มีเผ็ดเข้ามาแทรก
ๆเผ็ดปลายๆ
ปกติเนี่ยพี่โต้เป็นคนไม่ชอบกินขนมจีนเลยไม่ชอบเลยตั้งแต่เด็กๆ
สันตุกตุกใจสันอ้อมเด็กหนึ่งช่างคุณเชิญ
แต่วันเนี้ยเป็นการกินขนมจีนครั้งแรก อร่อย
อะไรจีนหรือเปล่า
เอาเหรอ
อะไร
ขนมจีนน้ำยาแล้ว
อะไร
เอาเหรอ
อันนี้
เอ๊ะ
อันนี้
เอา
ขนมประเทศ
ขนมจากประเทศจีน
แฮ
จีน
ปากล่าง
่
ถ้าใครอยากกินเหมือนน้องเอวานะคะน้องเอ ว่าจะแจกฟรีค่ะ
ว้าว
เราจะสุ่มแจก
ห้าคน
ห้าคนเลยดีกว่า
โอเคเราจะสุ่มแจก ห้า คนนะครับ ขนมเหล่านี้นะครับ เราจะเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้ กด Subscribe ช่อง VoiceVaFamily แล้วก็ไปกดไลค์เพจ VoiceVaFamily นะครับ เราจะทิ้งลิงก์ของเพจไว้ที่ description นะครับผมแคปหน้าจอแล้วก็แปะไว้ที่วิดีโอนี้นะครับ ในช่อง VoiceVaFamily นะครับ เราจะสุ่มผู้โชคดีแล้วก็ inbox ไปหา จะไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ค่าส่งค่าอะไรเราจะออกเองให้หมดเลยนะครับ รอกินขนมที่บ้านได้เลยอย่างมีความสุขครับผม บ๊ายบาย